Soccer Football Euro สองพันยี่สิบ Group B Denmark v Finland Parken Stadium Copenhagen Denmark June สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด Pool via REUTERS Hannah Mckay เดนมาร์กผลงาน ห้า นัดหลังสุดสวยหรูชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครขณะที่ฟินแลนด์ผลงาน ห้า นัดหลังสุดไม่ค่อยสู้ดีนักแพ้ สาม เสมอ สอง ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด ห้าสิบเก้า ครั้งเดนมาร์กชนะ สามสิบแปด นัดเสมอกัน สิบ นัดฟินแลนด์ชนะ ห้า นัดหนล่าสุดพบกันในเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด เดนมาร์กเปิดบ้านชนะ สองถึงหนึ่ง เดนมาร์กคริสเตียนเอริกเซน in action with Finland เจออุโรเนน Pool via REUTERS โจนาธานนักสตรองเกมนี้แคสเปอร์ยูนแมนกุนซือใหญ่เดนมาร์กมาในระบบ สี่ สาม สาม ส่งผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกประกอบด้วยแคสเปอร์ชไมเคิล แดเนียลเวส แอนเดรียสคริสเตนเซน ซิมอน เคีย โยอาคิมเมเล่ ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก โทมัสเดลานี ยุสซุฟโพเซน คริสเตียนอิริกเซน มาร์ตินเบรดเวท โยนาสวินนาทีอิริกเซนหมดสติแพทย์เข้ามาทำ ซี พี อาร์ ขณะที่มากูกานาวากุนซือฟินแลนด์มาในระบบ สี่ สี่ สอง ส่งผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกประกอบด้วยลูกัสฮราเดกี้ เปาลุส อารายูรี ยูนาตอยวิโอ ดานิเอล โอชอเนซี เยเรนูโรเนน เกลนกามารา ทิมสปาร์ฟ โรบิน ลอด โยนีเกาโก ตีมูปุกกี้ โยเอลโปยานปาโลเพื่อนร่วมทีมช่วยเดินประกบทีมแพทย์มาอิริกเซน ออกจากสนาม Pool via REUTERS วูฟกังระเตเปิดฉากเริ่มเกมเจ้าถิ่นเปิดเกมบุกทันทีส่วนฟินแลนด์ลงไปแผกเกมรับแล้วรอสวนกลับได้อย่างน่ากลัวทว่าก่อนหมดครึ่งแรก สาม นาทีขณะที่แฟนบอลในสนามของทั้งสองทีม พากันตะโกนชื่อคริสเตียนอิริกเซนเพื่อเป็นการให้กำลังใจก่อนแพทย์สนามจะนำตัวออกจากสนามจากนั้นเกมได้หยุดลงราว หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีผ่านจัดการแข่งขันได้ประกาศให้กลับมาแข่งขันอีกครั้ง โดยให้แข่งขันต่อจากช่วงเวลาที่หยุดลง คือนาทีที่ สี่สิบ ซึ่งเดนมาร์กได้ส่งมาที่อัดเยนเซนลงสนามมาแทนคริสเตียนอิริกเซนและจบครึ่งเวลาแรกยังเสมอ ศูนย์ถึงศูนย์ Soccer Football Euro สองพันยี่สิบ Group B Denmark v Finland Parken Stadium Copenhagen Denmark June สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด Finland โจเอลโปฮันปาโล score their first goal Pool via REUTERS Hannah Mckay ครึ่งหลังเดนมาร์กเปิดฉากบุกทันทีส่วนฟินแลนด์ลงมาตั้งรับแล้วรอสวนกลับกระทั่งนาทีที่ หกสิบ ฟินแลนด์สวนกลับครั้งแรกและได้ประตูออกนำทันที หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะโหม่งของโยเอลโปยานปาโลพร้อมกับเป็นประตูประวัติศาสตร์ประตูแรกของฟินแลนด์ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรด้วยฟินแลนด์โจเอลโปฮันปาโล on the ground score the decisive goal against Denmark goalkeeper แคสเปอร์ชเมอิเชล เอ พี Photo มาตินไมส์เนอร์ Pool จากนั้นเจ้าถิ่นเปลี่ยนตัวทันทีส่งยานิกเวเซอร์การ์ดลงสนามมาแทนซิมอนเคียร์พร้อมกับเปิดเกมบุกหวังทวงประตูคืน กระทั่งนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษของเดนมาร์กในจังหวะเปาลุสอารายูรีแนวรับฟินแลนด์ไปเตะยุทซุปโพเซนในเขตโทษทว่าปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กยิงไปติดเซฟของลูกาสราเดกี้ผู้รักษาประตูผู้มาเยือนช่วยให้ฟินแลนด์ยังไม่เสียประตูในเกมนี้เจ้าถิ่นโคนมยังคงเปิดเกมบุกต่อเนื่องและมีโอกาสจะได้ประตูตีเสมอหลายต่อหลายครั้งแต่ยังไม่ดีพอจะผ่านแนวรับผู้มาเยือนทำให้จบเกมเดนมาร์กเปิดบ้านพ่ายฟินแลนด์ ศูนย์ถึงหนึ่ง ทำให้ผู้มาเยือนเก็บสามคะแนนสำคัญ